สารคดีเมียงนอก สิมาเสนอ
เออ
ยาดีนะครับสำหรับพี่น้องที่ท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้อ บ่ถ่ายบ่ขี้นะครับถ่ายยาก มื้อนี้เฮาก็มี ยาดีๆนะครับ มาสู่พี่น้องครับ อันนี้นะครับคือยาที่ดีที่สุดนะครับ ยาดีๆนะครับ เวลากินอ่ะ ให้พี่น้องกินตอน หิวข้าว หรือว่าก่อนที่ท้องว่างนะครับ สิซอยให้ ท้องผูกท้องอืดระบายหายได้นะครับ เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งไว้ดีๆ เวลาสด อืม คำแบบก็คือครับ อืม คำที่สองครับ อย่างเนี้ย
โอ้ยน้ำลายแตก
อืม ก่อนที่พี่น้องกินเบิดจากนั้น ดื่มน้ำตามมากๆ ในขณะที่กินอยู่นะครับห้ามพี่น้องโดยสารเป็นเด็ดขาดนะครับ สำหรับพี่ตุยมไว้มันสิมีอาการหยอด หยอดนี่หมายถึงออกทีละหน่อยทีละหน่อยครับ ต้องอยู่บ้านกิน เฮาอย่ากิน ตอนเดินทางนะครับ โอเคครับ จบแค่นี้ครับสำหรับสาระคดีมื้อนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ